ตำนานเมืองศรีธรรมโศก โลกมังคุดหวาน ทานถ้ำน้ำตกหรู เคียงคู่ฝายน้ำล้น ผู้คนมีอัธยาศัย ยิ่งใหญ่ตาขุนพล เปี่ยมล้นวัฒนธรรม เลิศล้ำขุนทะเล
ขุนทะเลเป็นตำบลต้นแบบแห่งระบบการจัดการ ภายใต้การร่วมแรงร่วมใจร่วมสำนึกรักบ้านเกิดที่จะพัฒนาและหาหนทางแก้ไขบำบัดทุกข์ที่เกิดขึ้นกับคนในชุมชน เพื่อให้การดำเนินชีวิตของคนในชุมชนดีขึ้น
เรามีเป็นพื้นที่ราบ พื้นที่น้ำ มีพื้นที่เขา และแต่ละโซนจะมีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองทั้งนั้น แหล่งเรียนรู้ต่างๆที่มีในพื้นที่ของเรา เราก็เอาตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะมาสู่การพัฒนาการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นสถานที่สำคัญถ้ำน้ำวังสิมราชนะครับเขื่อนชลประทานเสาธง อนุสาวรีย์ตาขุนพล พิพิธภัณฑ์ ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งบ่งบอกถึงความเป็นมาในอดีตการ เป็นสถานที่ชื่นชอบและสนใจของนักท่องเที่ยวในเชิงประวัติศาสตร์ มีการพบของโบราณสมัยก่อนมากมาย แล้วก็นำสิ่งเหล่านั้นนะครับมาเผยแพร่ออกไป จึงนำมาสู่การพัฒนาการท่องเที่ยวของเราครับ สินค้าสำคัญในพื้นที่ของเราเองนะครับ พืชผลนะครับ ทุเรียนมังคุดลังสาดลองกอง ตรงนี้ครับเป็นผลิตสำคัญของเราทีเดียว นะครับ เราก็นำสิ่งเหล่านี้ครับมาต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้สามารถจะนำมา จำหน่ายนักท่องเที่ยวได้ตลอด เป็นจุดสำคัญทีเดียวนะครับ ในการที่จะสร้างระบบเศรษฐกิจภายในของเราเอง ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวภายในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นักท่องเที่ยวทั่วประเทศ และนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ เราดึงในกลุ่มของยุโรปสิบประเทศเข้ามาด้วย ของเรานั้นมีความพร้อมอยู่แล้ว
ชุมชนขุนทะเลเป็นต้นแบบทางความคิด ขับเคลื่อนชุมชนด้วยเศรษฐกิจสร้างสรรค์ สร้างการมีส่วนร่วมจนเกิดการพัฒนา เป็นต้นแบบในเรื่องระบบการจัดการสุขภาพชุมชนให้กับพื้นที่อื่นๆด้วยครับ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม